สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่จังหวัดแพร่นะครับไปดูงานใหญ่ของจังหวัดแพร่ครับมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณอภิชาติโตดีหลกเวทเป็นประธานงานนี้เป็นงานนมัสการพระธาตุวัดวังหลวงครับวันสุดท้ายของงานนั้นถือว่าเป็นงานใหญ่มากเพราะมีการนึ่งข้าวทิพย์ ด้วยไหที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็เป็นการนึ่งข้าวเหนียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ดูนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นึ่งก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับสุมด้วยฟืนข้างใต้ ถัดไปนั้นเป็นถังน้ำมันสองร้อยลิตรแล้วขยับขึ้นไปเลยผ้าแดงครับ นี่เป็นไม้ตะเคียนทั้งต้นนะครับทะลวงตรงกลางเป็นไหครับสำหรับนึ่งข้าวเหนียวความสูงสองเมตรก็หนึ่งวาครับถึงได้บอกว่าเป็นการนึ่งข้าวเหนียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดูนะครับชาวบ้านมาร่วมกันมากมายเพราะว่า ข้าวเหนียวในไหนั้นชาวบ้านเอามาร่วมกัน น้ำที่แช่ข้าวเหนียวก่อนนึ่งครับเป็นน้ำมนต์จากสามร้อยแปดสิบเอ็ดวัดหนึ่งชั่วโมงผ่านไป เขาบอกว่าสุกแล้ว พอระอุสุกทั่วกันแล้วคราวนี้ครับต้องยกข้าวครับที่นึ่งเสร็จแล้วขึ้นมา ยกด้วยแรงคนไม่ได้ครับมาแล้วครับรถเครนช่วยกันยกครับนี่ครับตะขอเกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมาตามกำหนดการครับจานแรกหรือว่าถ้วยแรกนั้นเจ้าวาดจะตักให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นประธานในพิธี แต่พอข้าวเหนียวมาตั้งได้ที่ปั๊บ แม่เจ้าวาดไม่ทันซะแล้วครับทุกคนอยากได้ข้าวมงคลนะครับ เขาบอกว่านี่คือข้าวมงคลโอ้โหแย่งกันอุตลุดครับทุกคนอยากรับประทานครับเพราะเชื่อกันว่าข้าวมงคลนี้ทานแล้วครอบครัวจะมีความสุขตัวเองก็จะมีความเจริญด้วย งานนี้จะมีทุกปีปีหน้าและปีต่อๆไปสงสัยต้องจัดคิวให้ดีกว่านี้